ขนาดราชาน้ำมันยังต้องปรับตัวเมื่อซาอุประกาศลงทุนเป็นฐานการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะฮะ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน ก็จากปีที่แล้วนะ ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทั่วทั้งโลกนะประสบปัญหาเจอวิกฤตนะในเรื่องของโรคระบาดครั้งใหญ่นะก็คือโรคโควิด สิบเก้า นะครับเราก็จะเห็นว่าหลายๆ อุตสาหกรรมหลายๆ ธุรกิจเนี่ยกระทบนะฮะทำให้แบบว่าอุตสาหกรรมเรื่องของขนส่งการเดินทางระงับระหว่างประเทศนะครับ เรื่องของรถยนต์ก็ขายได้น้อยลงเพราะคนก็กระเบียดกระเสียที่จะใช้เงินใช้แต่ในเรื่องจำเป็นเพราะต้องตุนอาหารแล้วก็สิ่งของหลายๆอุตสาหกรรมนี้ต้องบอกว่าดำดิ่งลงนะฮะก็ส่งผลโดยตรงกับเรื่องของราคาน้ำมัน ถ้าใครเห็นนะฮะปีที่แล้วเนี่ยผมได้ทำคลิปเรื่องของราคาน้ำมันติดลบโอ้โหตั้งแต่โตมานะเราถูกสอนตั้งแต่เด็กว่าเอ้ยน้ำมันเป็นสิ่งมีค่านะราคาแพงอย่าใช้สิ้นเปลืองนะลูกวันนี้ได้เห็นเฮ้ยราคาติดลบคือซื้อแล้วแถมตังก็ว่าได้นะฮะก็กลายเป็นว่าวันนี้นะน้ำมันดิบเนี่ยก็มีราคาถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ disruption เทคโนโลยี นวัตกรรมเพราะทั่วโลกวันนี้ก็ตื่นตัวเรื่องของ climate change หรือปรากฏการณ์โลกร้อนนะฮะหลายๆประเทศเนี่ยก็พยายามหาทางออกเรื่องการใช้พลังงานทางเลือกที่ไม่ใช้พลังงานจากน้ำมันหรือพวกฟอสซิลนะครับอย่างรถยนต์ไฟฟ้าหรือกระแส Tesla Fever เนี่ยก็จะเห็นว่าวันนี้ทางเลือกของการขนส่งรถยนต์เนี่ยก็มีรถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาโดยมี Tesla เป็นผู้นำนี่เองนะถึงขนาดหลายๆประเทศก็ออกนโยบายที่จะเลิกใช้รถยนต์น้ำมันทีเดียวทีนี้นะมาพูดถึงประเทศราชาน้ำมันนะอย่างซาอุนะที่ต้องบอกว่าส่งผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะซาอุเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ในกลุ่มของตะวันออกกลางนะครับรายได้ส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยคือพึ่งพาการส่งออกน้ำมันนะครับพอวันนี้นะเราก็จะเห็นว่าเทรนด์ของการใช้น้ำมันเนี่ยลดลงพอเจอโควิดยิ่งลดลงไปแบบอย่างฮวบฮาบเพราะมันเป็นตัวเร่งนะครับการเดินทางหยุดชะงักนะก็ทำให้รายได้เนี่ยหายไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยส่งผลทำให้วันนี้นะทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลยประกาศว่าอยากให้ทุกคนในประเทศเนี่ยช่วยกันแบบรัดเข็มขัดเนาะเพราะว่าวันนี้รายได้ประเทศหดหายนะครับถึงขนาดที่รัฐบาลเนี่ยพยายามมองหาทางเลือกการสร้างรายได้จากธุรกิจใหม่ๆนะครับอย่าลืมว่าย้อนกลับไปเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยซาอุเนี่ยร่ำรวยเป็นประเทศถือว่าเป็นมหาเศรษฐีนะฮะจากการขายน้ำมันเพราะว่าหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันเป็นยุคของอุตสาหกรรมนะทุกอุตสาหกรรมก็ต้องใช้น้ำมันฉะนั้นประเทศซาอุหรือในกลุ่มตะวันออกกลางเนี่ยก็ก็จับมือกันถึงขนาดทำผลิตน้ำมันออกมาส่งขายป้อนตลาดอุตสาหกรรมทั่วโลกนะฮะแล้วก็ทำให้ตลาดเติบโตกลายเป็นมหาเศรษฐีอย่างรวดเร็วถึงขนาดกำหนดราคา ร่วมกันได้ว่าวันนี้ฉันจะขายน้ำมันราคาบาร์เรลละเท่าไหร่ ซึ่งซาอุดิอาระเบียในวันนี้นะก็ต้องบอกว่าประสบปัญหาวิกฤตการณ์ทางการเงินในประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นนะครับรายได้ที่ส่งออกเนี่ยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา เนื่องจากราคาน้ำมันดิบเนี่ยถูกลดลงเรื่อยๆเพราะมันมีคู่แข่งรายใหญ่ๆเข้ามาแข่งด้วยในการผลิตน้ำมันนะเมื่อก่อนเนี่ยประเทศที่ผลิตน้ำมันได้ก็จะมีแค่โซนตะวันออกกลางเนาะแต่วันนี้นะมีคู่แข่งรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาซึ่งอเมริกาเองก็มีแหล่งน้ำมันค่อนข้างเยอะนะเพียงแต่ว่าเทคโนโลยีในการขุดเจาะน้ำมันเมื่อก่อนมันยังไม่ถึงเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยีที่มันสามารถขุดเจาะผ่านชั้นหินที่แข็งได้นะก็ทำให้เขาถึงทรัพยากรน้ำมันที่โอ้โหต้องบอกว่ามีมากเกินความต้องการนะเขาก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำเข้าน้ำมันจากประเทศโซนตะวันออกกลางแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นโซนรัสเซียเองนะครับช่วงปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ได้คุยกันตกลงคือเวลาจะกำหนดราคาน้ำมันเนี่ยเขาต้องคุยกันในประเทศยักษ์ใหญ่สามประเทศก็คือตะวันออกกลางอเมริกาและรัสเซียเนาะทำให้วันนี้นะฮะพอมันมีประเทศรายใหญ่ที่เขาสามารถผลิตได้ก็ทำให้ power ในการกำหนดราคาขายน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่ตะวันออกกลางอีกแล้วนะครับแถมยังโดนการแทรกแซงทางด้านราคาน้ำมันนะในช่วงของสงครามเยเมนนะก็โดนไปเยอะเหมือนกันก็ทำให้วันนี้นะรัฐบาลซาอุเนี่ยเขาก็มองหามาตรการนะที่จะลดการพึ่งพารายได้จากอุตสาหกรรมน้ำมันนะครับรัฐบาลของซาอุเองนะฮะเขาก็ได้มองหาเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในต่างประเทศนะครับถึงขนาดจัดตั้งกองทุนขึ้นมาชื่อ พี ไอ เอฟ นะหรือ Public Investment Fund นะครับคือกองทุนสร้างความมั่นคงให้กับรัฐบาลซาอุนะเพื่อประเทศซาอุนี่เองนะครับซึ่งพวกนี้เขาก็จะได้ไปลงทุนในกลุ่มที่เป็นธุรกิจใหม่นะฮะพวกพลังงานทดแทนเทคโนโลยีแล้วก็ที่สำคัญคือกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าก็มีเข้าไปซื้อหุ้นนะในฝั่งบริษัทใหญ่ๆฝั่งอเมริกาไม่ว่าจะเป็น Facebook Disney Berkshire Hathaway บริษัทลงทุนของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะแล้วก็ทั้ง Tesla นะครับซึ่ง Tesla เนี่ยเขาก็ถืออยู่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดเลยตอนนั้นก็ซื้อไปตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด นะก่อนที่อีลอน มัสก์จะเข้ามานะครับแล้วก็ได้ขายไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็จะเห็นแล้วว่ามันโตขึ้นมากี่เท่านะเพราะก็ได้รายได้เป็นกอบเป็นกำก็เลยมองว่าวันนี้นะฮะถ้าเขายังลงทุนในธุรกิจน้ำมันอย่างเดียวไม่น่าจะรอดนะก็เลยมองหาธุรกิจใหม่ๆอื่นๆโดยเฉพาะกลุ่มของยานยนต์ไฟฟ้านี่เองซึ่งทางกองทุนของซาอุหรือ พี ไอ เอฟ เนี่ยเขาก็มองว่ากลุ่มธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดได้ในอนาคตนะเพราะมันเป็นเมกะเทรนด์เนาะเขาก็เลยพยายามที่จะมองหาบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพมาเพื่อที่เขาจะได้เข้าไปถือหุ้นและเป็นเจ้าของบริษัทได้ถือว่าเป็นการแตกพอร์ตในกลุ่มธุรกิจใหม่ของทางกองทุนของประเทศซาอุเนาะก็เขาไปเจอค่ายรถยนต์ Lucid นะซึ่งค่ายนี้มีความน่าสนใจตรงที่ว่าเขาเนี่ยวางตัวเองว่าจะผลิตรถยนต์ที่เป็น premium luxury sedan นะครับหรือเป็นรถเก๋งที่มีความพรีเมียมและเรียบหรูนะก็คือข้างในจะดูหรูแล้วก็ล้ำมากกว่าเจ้าตัว Tesla เสียอีกนะครับ ค่าย Lucid เนี่ยเป็นบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพก่อตั้งขึ้นที่แคลิฟอร์เนียของประเทศอเมริกานี่เองนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับซึ่งตอนแรกเขาไม่ได้ชื่อค่ายรถยนต์ว่า Lucid นะเขาชื่อบริษัท Atieva ก็คือเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้านะฮะแล้วก็ส่งให้กลุ่มพวกค่ายรถยนต์ไฟฟ้าต่างๆในการผลิตนะครับจนตอนหลังนะในปี สองพันสิบหก เนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อนะมาเป็น Lucid Motor นะครับโดยที่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ในเมื่อว่าวันนี้ผลิตอุปกรณ์ได้หมดแล้วมาทำรถไฟฟ้าของตัวเองเลยละกันเพราะชิ้นส่วนมันไม่ได้เยอะเนาะเขาก็เลยผันตัวเองมาผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบชั้นพรีเมียมกะว่าแข่งกับ Tesla ได้แน่นอนนะฮะซึ่งตอนนั้นเองคนที่เป็นประธานบริษัทนำ Lucid นะก็คือนายปีเตอร์ลอรินสันนะฮะซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าวิศวกรของเจ้าตัวโมเดล S ของ Tesla มาก่อนนะครับซึ่งเขาก็มองว่าเนี่ยเขารู้สเปคของโมเดล S หมดแล้วนะฉะนั้นการที่จะทำให้ดีกว่าเนี่ยมันไม่ยากนะของ Tesla เขาก็เลยคิดว่า Lucid น่าจะไปได้นะครับแต่ทว่า Lucid เองเนี่ยก็ประสบปัญหาเหมือน Tesla ช่วงแรกๆก็คือเขาขาดแคลนเงินทุนนะฮะก็ทำให้บริษัทเองเนี่ยต้องไปกู้ยืมนะกับทางรัฐบาลแอริโซนาแล้วก็บริษัทรถบัสไฟฟ้าของจีนนะมาใช้ในการดำเนินธุรกิจนะครับเขาก็เลยพยายามจะมองหาแหล่งเงินทุนใหม่ๆในการที่จะเริ่มผลิตทำโรงงานผลิตรถยนต์ออกมาขายได้นะครับก็เลยได้มาเจอนายทุนอย่างทาง พี ไอ เอฟ นะหรือกองทุนของซาอุนี่เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเขาก็ได้เจรจากันหลายเรื่องนะเพราะว่าทางซาอุเองเรื่องของเงินทุนเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหานะมีปัญหาเรื่องของอาอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์การเมืองช่วงตอนนั้นมันมีการคาบเกี่ยวเรื่องของการหายตัวไปของนักข่าวคนหนึ่งอ่าเป็นว่าก็เจรจาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะและก็ดีลก็ได้จบเมื่อปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ดีลจบเขาก็ได้แต่งตั้งปีเตอร์ลอรินสันหรืออดีตวิศวกรของ Tesla เนี่ยเป็นประธานบริษัทแทน ซี อี โอ คนเดิมนะที่เป็น ซี อี โอ ของทางบริษัท Atieva ซึ่งสิ่งแรกที่เขาทำนะครับก็คือลงทุนในการสร้างโรงงานกว่า เจ็ดร้อย ล้าน ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียว ซึ่งอันนี้โรงงานเนี่ยตั้งอยู่ที่อาริโซนานะครับซึ่งไอ้เงินทางกองทุนของซาอุเขาก็ให้เป็นเงินทุนเนี่ยถึง หนึ่งพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือตีประมาณ สามหมื่น ล้านบาทก้อนแรกเนี่ยเขาให้ไป ห้าร้อย ล้านนะเป็นเงินสดเลยนะแล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็ให้ทีอีก ห้าร้อย ล้านเนาะเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะผลิตรถออกมาได้ตามเป้านะเพราะว่า Lucid เนี่ยเขาทำต้นแบบออกมาแล้วก็เปิดจองก่อนตัวรถยนต์ของค่าย Lucid นะฮะก็คือจะเป็นตัวรถเก๋งซีดานแบบพรีเมียม luxury นะชื่อรุ่นว่า Air นะครับมีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยเอาตัว low สุดละกันนะตัว low สุดเนี่ยจะราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็คือ สองล้านสามแสนบาทนะครับส่วนตัวท็อปชื่อรุ่น Air Dream Edition นะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกว่าสเปคจัดเต็มมากๆนะขนาด Tesla Model S ยังต้องอายนะอันนี้ประธานพูดเอาไว้นะครับตัวนี้นะฮะให้แรงม้าถึง หนึ่งพันแปดสิบ แรงม้านะฮะเอาไปอัดสนาม quarter mile มาแล้วนะใช้เวลาประมาณ เก้า วินาทีนะครับหนึ่งการชาร์จเนี่ยวิ่งได้ระยะทางเนี่ยห้าร้อยสิบเจ็ด ไมล์นะครับหรือระยะทาง แปดร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะฮะราคาเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งแสน หกหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็คือ ห้า ล้านบาทนี่เองนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อาจจะเริ่มได้เห็นมั่งแล้วนะเขาเปิดตัวไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ หรือปีที่แล้วนี่เอง แล้วก็มี plan ที่จะออกเป็นตัว เอส ยู วี ในปีต่อๆไปนะฮะหลังจากที่รุ่นซีดานออกมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับส่วนการขยายฐานการผลิตไปที่ซาอุเนี่ยตอนนี้อยู่ในระหว่างการเจรจากองทุนนะครับเพราะว่าอาจจะต้องลงทุนเพิ่มนะครับซึ่งอันนี้ก็มีแผนว่าจะไปลงทุนนะที่อยู่ในโซนเมืองใหม่ใกล้ทะเลแดงชื่อเมืองเจเด็ดนะครับซึ่งการลงทุนครั้งนี้นะทางซาอุเขาก็มีเป้าหมายว่าที่จะทำให้เกิดเศรษฐกิจใหม่นะครับนอกเหนือจากการพึ่งพาน้ำมันแล้วเนี่ยจะต้องมีธุรกิจใหม่ที่มันเกิดการสร้างงานสร้างรายได้เข้าประเทศนะถึงขนาดมองว่าฐานลูซิดที่ซาอุเนี่ยจะเป็นฐานการผลิตในโซนของตะวันออกกลางทั้งหมดนะสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าค่ายลูซิดกองทุน พี ไอ เอฟ นอกเหนือที่จะลงทุนในกลุ่มธุรกิจใหม่ๆอย่างรถยนต์ไฟฟ้าลูซิดแล้วนะครับยังมีการลงทุนตามวิสัยทัศน์ของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดนะฮะซึ่งก็คือมีการลงทุนในเรื่องของเมืองแห่งอนาคตหรือชื่อนีออมนี่เองนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่นะที่มุ่งเน้นทำให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้สร้างโครงสร้างแบบใหม่ในเมืองนี้เลยทีเดียวนะครับโดยต้องการให้เป็นศูนย์กลางทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีแล้วก็เศรษฐกิจแบบใหม่เลยนะครับเหมือนอารมณ์ซิลิคอนวัลเล่ย้ายมาที่นี่เลยนะครับเมืองนีออมเนี่ยครอบคลุมพื้นที่ถึง หมื่น ตารางไมล์นะครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศซาอุนะครับซึ่งเริ่มก่อตั้งแล้วเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจมากและเมื่อไม่นานมานี้นะฮะทางเจ้าชายมูฮัมเหม็ดนะเขาประกาศว่าเขามีการลงทุนชื่อว่าโครงการ The Line นะครับก็คือเป็นโครงการเรื่องของระบบขนส่งแห่งอนาคตนะเขาบอกว่าในเมืองนี้นะจะไม่มีการใช้รถยนต์ก็จะใช้ไอ้ตัวระบบขนส่งอันนี้ที่เป็นระบบไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับแถมเป็นระบบอัตโนมัติอีกด้วยนะครับเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัวนี้ถ้าเสร็จเนาะจะทำให้การเดินทางเข้าอยู่ในเมืองนี้เนี่ยกว่าเส้นทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรเนี่ยใช้เวลาแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นนะครับโอ้โหเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะลงทุนไปกว่ามูลค่า ห้าแสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบห้า ล้านล้านบาทเลยทีเดียวซึ่งมันจะทำให้เกิดการจ้างงานในประเทศถึง สามแสนแปดหมื่น อัตราเลยนะฮะคาดว่าแล้วเสร็จคือช่วงต้นปีนี้นะฮะประมาณไตรมาสปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เองนะครับถ้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูกัน ก็สรุปนะเราก็จะเห็นว่าวันนี้นะรัฐบาลของซาอุเองเนี่ยเขาก็พยายามที่จะลดการพึ่งพาการสร้างรายได้จากอุตสาหกรรมเดิมๆอย่างน้ำมันไปหารายได้จากพวกกลุ่มเศรษฐกิจใหม่ไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจใหม่ๆที่จะเป็นพวกกลุ่มของเทคโนโลยีนะไม่ว่าจะเป็นเมืองแห่งนวัตกรรมเข้าไปซื้อกิจการที่มีอนาคตอย่างกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์ลูซิดนะฮะซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้โลกนะฮะมันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเศรษฐกิจในอนาคตอย่างชัดเจนนะครับใครเชื่อว่าอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมคนที่เป็นผู้นำสามารถผูกขาดราคาน้ำมันได้อย่างประเทศซาอุเนี่ยวันนี้นะจะถูก disrupt หรือถูกแทรกแซงด้วยจากเทคโนโลยี นวัตกรรมนะครับที่นับวันเนี่ยมันจะออกมาเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับธุรกิจดั้งเดิมเนี่ยมันอาจอยู่ๆอาจจะหายไปเลยก็ได้นะใครจะรู้อยู่ๆวันหนึ่งคนก็ใช้น้ำมันน้อยลงนะความต้องการใช้เพราะว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าอย่างรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยถ้าหากยังไม่ปรับตัวนะฮะก็อาจจะรอดยากก็เป็นได้นะอันนี้คือสิ่งที่ซาอุเห็นนะครับเขาก็เลยเริ่มทำนะฮะแล้วบ้านเราล่ะจะเริ่มทำเมื่อไหร่หรือจะต้องทำยังไงนะขนาดประเทศเขาได้รายได้จากน้ำมันแบบเต็มๆนะยังต้องเปลี่ยนนะครับอยากฝากให้คิดดูนะฮะใครดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงนะก็อยากให้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันด้านล่างนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะไว้ถ้ามีอัปเดตอะไรเจ๋งๆเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีรถยนต์แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ